ในเรื่องของ การทำประกันภัยนะที่เรียกว่าประกันอัคคีภัยเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นประกันภัยสำหรับที่อยู่อาศัยนะคะหรือว่า ในเรื่องของบ้านเนี่ยค่ะก็จะให้ความคุ้มครองในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างนะคะแต่ว่าไม่รวมรากฐานนะคะ
อืม
ซึ่งจะเป็นการ คุ้มครองตัวบ้านนะคะทาวน์เฮาส์บ้านแฝดนะคะหรือว่าในเรื่องของตึกแถวสำหรับที่อยู่อาศัยหรือว่าห้องชุดอาคารชุดต่างๆค่ะแฟลตคอนโดมิเนียมต่างๆเหล่านี้
ก็คือแล้วแต่ว่าที่อยู่อาศัยเราเป็นประเภทไหนนะคะ ก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปซึ่งดิฉันก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องของการคิดเบี้ยประกันภัยต่างกันด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะอันที่หนึ่งก็คือเราต้องดูเรื่องอะไรนะคะอาจารย์เรื่องของ
ค่ะ เรื่องของลักษณะของบ้านค่ะ
ลักษณะของที่อยู่อาศัยหรือที่ทรัพย์สินที่เราจะประกันก่อนนะคะ
ค่ะ ใช่หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะคุ้มครองเรื่องของ สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในบ้านด้วยนะคะเช่นเฟอร์นิเจอร์เครื่องตกแต่งสิ่งตึกติดตั้งตึงตรานะคะที่อยู่ในตัวบ้านด้วยนะคะก็จะเอามาประเมินเพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองรวมถึงเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะอุปกรณ์ต่างๆเครื่องดนตรีเครื่องเสียงเครื่องครัวพวกนี้ค่ะก็จะเอาไปประเมินเพื่อที่จะ
อืม อืม
คิดค่าเบี้ยประกันในการคุ้มครองนะคะส่วนต่อไปก็คือในเรื่องของ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อบ้านหรือว่าทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือ1อาจจะเกิดไฟไหม้นะคะ
อืม
การเกิดไฟไหม้เนี่ยก็รวมถึงไฟไหม้ที่เกิดจากไฟไหม้ป่าพุ่มไม้
อืมแล้วก็ลามมาที่เรา
อย่างเมื่อเช้าค่ะที่ดูข่าวนะคะไฟไหม้บ้านนะคะก็ลาม
อ๋อ <laughs> ดูข่าว ไฟไหม้บ้านอาจจะมาจากคนที่เผาหญ้ารอบๆบ้านอย่างเงี้ยนะคะว่าเลยมาถึงเราก็ไม่คาดคิดบางทีมันก็เดี๋ยวนี้อากาศมันร้อนนะคะก็มีผลได้ค่ะ
ใช่ค่ะ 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 เนื่องจากอัคคีภัยนะไฟไหม้เนาะสองก็คือเนื่องจากฟ้าผ่านะคะถ้ามีฟ้าผ่าลงมาที่บ้านเนี่ย
อ่า อืม
ทำให้บ้านเกิดเพลิงไหม้นะคะก็คุ้มครองแต่ว่าไม่รวมในเรื่องของความเสียหายที่เกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะนี่จะไม่ได้ถ้าได้รับผลกระทบตรงนี้
อืม แต่จริงๆถ้าเราพูดถึงเรื่องของฟ้าผ่านี่มันเป็นภัยธรรมชาตินะคะอาจารย์นะเขาก็รับรองใช่ไหมเขาก็รับคุ้มครองโอเคค่ะ
ค่ะ ก็คุ้มครองค่ะค่ะภัยจากระเบิดทุกชนิดนะคะก็คุ้มครองนะคะเรื่องของการเฉี่ยวหรือชนของยานพาหนะต่างๆนะมาชนทำให้ได้รับความเสียหายอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ่าค่ะเมา <laughs> พุ่งมาชนบ้านเราวันนั้นก็ดูข่าวเหมือนกันร้านคลินิกหมอคือเกือบจะไม่พนักงานเกือบจะไม่ไหวไม่รอดแล้วก็คือรถเมาพุ่งเข้ามาชน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่ก็อันตรายสำหรับบ้านที่อยู่ติดถนนนะติดทางโค้งทางแยก
อา ค่ะ
นะทางสามแพร่งนะเขาก็จะพูดกันแบบพวกนี้ก็อันตรายสำหรับเรื่องของการที่โดนรถเฉี่ยวชนรถบรรทุกเบรกแตกอะไรเงี้ยก็ชนได้โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ อา เลยใช่ไหมคะอาจารย์ช้างมาทำลายบ้านเราเนี่ยก็คุ้มครองนะคะอาจารย์
โอ้อันนี้ก็ อาจ จะเป็นไปได้
ค่ะ
ในอดีตจนถึงปัจจุบันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ช้างตกมันขึ้นมาหรืออะไรประเภทนี้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คุ้มครองนะคะ
คุ้มครอง
ภัยต่อไปก็คือภัยจากอากาศยานค่ะหรือว่าวัตถุที่ตกจากอากาศยานนะคะ
เครื่องบินตกพอดีบ้านเราพอดีค่ะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็จะได้รับความคุ้มครองจากการทำประกันอัคคีภัยนะคะ